ตบให้ตกเก้าอี้เลยครับให้ตกเก้าอี้เลยฮะ
Headshot นะ headshot นะ
โอ้โหต้ม
Clap along if you feel like a room without a roof.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา
Battle
battle กันระหว่างเยลและโอนะคะ โดยการที่ถ้วยนี้จะมีไข่ทั้งหมด เก้า ฟอง
ทำไมเก้าฟองอ่ะ
มันแตกไปฟองนึงคือไข่เก้าฟองนะมันจะมีไข่ที่แบบต้มแล้วอ่ะสี่ฟอง
อืม
แล้วก็ไข่สดทั้งหมดห้าฟอง ดังนั้นแปลว่าเราต้องปล่อยยิงฉุบกันว่าถ้าใครชนะเนี่ย คนนั้นจะมีโอกาสได้สตันหัวอีกฝั่งหนึ่งห้า
อ๋อเหรอทีเดียวคนเดียว
ห้าฟองโอเคนะโอเคนะ
โอ้ง่ายๆเลยใช่ไหมโอเค
อ่ะงั้นเราไปยิงฉุบก่อน
เอาเลยเหรอ
ไปชุบก่อนไปชุบก่อนหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสาม กูจะสตันมึงแถวตรงนี้แหละหนึ่งสองสาม
มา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  หนึ่งสองสาม
แปลว่า
เฮ้ย
แปลว่าโอแปลว่าโอเนี่ยสามารถที่จะตีหัวเยอะได้
จะบอกเลยนะว่าจะเล่นแรงมากๆนะจะทุบให้ตกเก้าอี้เลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคเยอะเริ่มก่อนนะ
อายุหลับตาเหรอก็จับพร้อมกันเลยไม่ได้เหรอ
เยอะหลับตา มาอ่ะเยอะหลับตาห้ามห้ามแบบห้ามคนห้ามจับอะไรนะจิ้ม
แล้วถือไว้เลยนะ
อ่า
ปักเลยนะ
อ่าทีละคนก็ได้จะได้
อ่ะหลับตาหนึ่งสอง
หยิบแล้วถือไว้เลย
ดูก่อน
อ่าหยิบแล้วถือเลย
ตาตัว อ่าโอเคอ่ะ
ใครอยากเก็บก่อน
ตัวก่อนมามา
เฮ้ยมาเลยตัวตีก่อนเลย
เอายัง ไม่เอามาเร็ว
Lady first
ไม่เอามาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเค
เร็วดิ
ไข่ดิบนี่นึกว่าไข่ต้มไข่ดิบ
จับดีๆตากล้องค่อนข้างมั่นใจว่านี่คือไข่ต้ม
เหรอ
หนึ่งสองสาม
ต้มต้มใช่เจ็บมาก มึนมึน ค่อนข้างมึน
เสียงนี่แบบว่า headshot มาก
รู้ป่ะเนี่ยถามจริง
ไม่รู้จริงๆเอาแล้วแต่ดวงอะแล้วตัว
ทำไมแม่งหยิบได้ไข่ต้มเลยวะ อ่า หนึ่งสอง อันนี้ดิบว่ะ
มาเอาก่อนบ้างนะ
เอาตัวก่อนบ้างก็ได้คิดว่าต้มหรือดิบ
คิดว่าน่าจะต้ม
โอ้โห ปวดหัวอีกแล้ว
เอาฝั่งนี้บ้างเอาฝั่งนี้บ้างเอา
ตบให้ตกเก้าอี้เลยครับให้ตกเก้าอี้เลยฮะ
headshot นะ headshot นะ
โอ้โหต้ม โอ้โหต้ม โอ้โห
โอ้ยหัวแทบแตก
Headshot
หัวแทบแตกทำไมมันหยิบได้ไข่ต้มตลอดเลยวะโกงปะเนี่ย
ไม่ได้ก็
เหมือนแม่งจะรู้
แต่เนี่ยไข่ดิบ
เดี๋ยวกินอะไรกัน
เอามามา มานะ
หนึ่งสองสาม
แน่เก่งเก่งเก่ง หนึ่งสอง อย่าเก่งดิอย่าเก่ง หนึ่ง
เต็มหัวกูไปหมดเดี๋ยวกูอยากได้ไข่ต้มบ้างแล้ว
เฮ้ยแต่ไข่ต้มเจ็บมากเลยนะ ไข่ต้มเจ็บมากเลยนะเฮ้ยแต่เขาได้ทุบฟรีใบหนึ่งนี่หว่า
อืม
โอ้
แต่ไข่ต้มมีสี่ฟองนะเขาได้ไปสองแล้วนะ
เอา
เออ
อ่ะตัวจับก่อนบ้างมา
อ่ามา
มาครับมา
เฮ้ย
ดิบอีกละ
อ่ะมามามา
น่าจะดิบ
หนึ่งสอง
ข่าววันนี้ทั้งข่าวทั้งเหม็นอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ก็ดิบใช่ไหม
น่าจะต้มนะ
ไม่รู้เดี๋ยวรู้เลย
เหนียวไปทั้งตัวตอนนี้
อ่ะ
อ่ะ เอายัง
หนึ่ง ไม่หลบไม่มีการหลบเดี๋ยวอย่างนี้เลยนะอ่ะได้ปะ ได้ปะ
อืมเข้าตาของเก่าเลย
โอเคโอเค
มา
อ่ะหนึ่ง สอง
โอ้โหดิบ
ดิบอีกแล้ว
เออละเออละ
อันนี้ต้มใช่ไหมเนี่ย
เออละ ชักเออ
มา มาไม่รู้ไม่รู้มา
ชักเออ
อ่า
มาหนึ่งสองสาม
ชักเออ ต้มอีกแล้ว
อันนี้อันนี้ต้มเหรอ
ต้ม
โอ้โหมันไม่ได้ต้มทุกใบเลยวะโกงปะเนี่ย
ต้มอีกแล้ว
ไม่ได้โกงไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆ
ต้มเองรู้เองปะเนี่ย อะไรวะ
ต้มอีกแล้ว
เฮ้ย
จริงไม่รู้อ่ะมา
อ่ะอีกรอบ
เขาเหลือได้แค่ฟองเดียว
เฮ้ย
จริงๆเขาไม่รู้จริงๆมันที่ดวงอ่ะเขาจับก่อนนะ
วิ
อ่ะตาตัว
เอาอันนี้ไปเลย
คือที่จับมาเนี่ยไข่ดิบแล้วแปลว่าเนี่ยได้ไข่ต้มมาแล้วฟอง
เอามา
มันไปหมด หนึ่งสอง
ตีแรงจังวะ มันตีโห
Headshot
รู้สึกมันง้างนานมากเลย
Headshot Headshot
ไม่มันตีแรงจังวะ
รู้สึกมันกระเด็นทั่วหน้า
ตึงไปหมดเลยนะ
ไม่ตีแรงจัง อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โมโหอะไรหรือเปล่ามีอะไรในใจหรือเปล่า
ทำไมตีแรงจังฮะ
แต่ตัวตีเขาตึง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 เลยไงเนี่ยโอ้โห
มีอะไรในใจหรือเปล่า นี่ไงหน้าเมะหน้าเมะ
เอานะ
อ่าลูกนี้
พร้อมยัง
โอ้ย
พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมหรือยัง
เอามา
อ่ะหนึ่งสอง โอ้ยทุบผิดผิดมือไข่อยู่มานี้
โอ้ย
อย่าอย่าอย่าถูกผิดมือ
หนึ่งสองมาดิหนึ่งสอง
หนึ่ง
มาโอ้ ง้างอะไรกันเบอร์นั้นล่ะ โอ้โห
ไม่ออกวิ่งปากซอยก็มาใส่นะ
ให้ยืนดีกว่ายืนดีกว่า
ยืนบนเก้าอี้ด้วย
ยืนดีกว่ายืนดีกว่าเอานะ อายังหนึ่งสอง
โอ้ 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 โอ้โห
อันนี้ก็ดีอีกแล้ว เราไปใช้ไข่ต้มดิ
ใช่
ไอ้ดูไข่ต้มนะว่าอยู่ท้ายยังไม่เคยดูไข่ต้มใช่ไหม
ยังเลย
เก็บเก็บแบบมึนๆอ่ะ
แม่งเอ้ยเหนียวทั้งตัวแล้วเนี่ย
อ่ะพร้อมยังลูกสุดท้าย
ใช่ฝั่งนี้ดีกว่า
นี่หน้าตึงเหมือนฉีดโบท็อกซ์เลยตอนนี้
เหนียวไข่ข้าวไข่
อ่ะ
พร้อมยังลูกสุดท้าย
โอ
พร้อมไหม้
ยมันอาบไข่กู
พร้อมเปล่า
มา
โอเค
โอ้โหง้างอะไรกันนะขนาดนั้นน่ะ
อันหนึ่ง สอง
โอ้
เจ็บมากนะบอกว่าระวังตัวนะ
ย
บอกไว้ก่อนเจ็บเจ็บมาก
ระวังหัวแตกนะ
หัวแตกดีหัวแตกดี
หัวแตก
หลับตาหลับตาหนึ่งสอง เจ็บป่าวะ
ไม่เจ็บเท่าไหร่
ไม่เจ็บเหรออีกทีได้ป่าวะ
ไม่ได้แล้วดิ โอเค
โอเคโอเค เย้
ขยี้ขยี้ขยี้
เย้
ซอสแม็กกี้อยู่ไหนครับจุ่มแดกได้เลยฮะ
อ่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
เอาหนักเลยทีนี้
วันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะมีคลิปอะไร battle กันอย่างนี้อีกไว้วันหลังนะคิดอะไรได้ก็จะมาเล่นกันนี่ใครชอบไม่ชอบ
ไม่เล่นละ
คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ
ขาวฮึบเลยพวก
วันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์กันไว้ได้เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ไม่ขาวเหรอ
บ๊ายบายเหม็นข้าวดิเหม็นข้าวมากเลยตอนนี้ตากล้องแล้ว
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกมึงเล่นแต่เหม็นๆนะวันเนี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
เก้าอี้ทุ่มหัวมันด้วย
เดินเข้ามากินเขาก็ไม่ได้มันทำชอบใจนักเลงไปเลงมาละโอ้ฟันละมันก็อ้วกละหกจวกออกมาแล้วนะหันละไปวะไปยังตัวสลัดหัว